สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Tom reviews เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีส่งงานคุณจินดานะครับ 6 เดือน 11 67 นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ สนใจ ID Line Tom dot แล้วก็รีวิวนะครับ หลังทอมมีจุดนะครับ ไม่งั้นหาไม่เจอนะครับผม หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ กดเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวมันจะมีลิงก์ขึ้นมา ให้ติดต่อมานะครับ สตีเว่นครับเบอร์ 2ของใหม่มือหนึ่งครับ ทักมาคุยมาสอบถามได้ครับผม โอเคนะครับของผมมีแบบเดียวนะครับผม ก็คือถามมาหลายแบบไม่มีครับ มีแค่แบบนี้แบบเดียวครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม